โดยกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับน้องแหล่แหวมาเตาถ่านแม่เฒ่าพี่น้อง โดยแหวมาก็เห็นแม่ตู้เพิ่นกำลังกองพื้นเนาะพี่น้องมื้อนี้เพิ่นยังบ่ทันไปดินเพิ่นเนาะพี่น้อง มาเพิ่นมากองพื้นแต่เช้าเพิ่นแหละเพิ่นว่าโดย อ่ะสิไปเบิ่งนำกันเลยเนาะพี่น้อง แม่เพิ่นก็มานำน้องแหล่ก็มาซอยแม่เฒ่าบั่นพื้นซอย สบายดีแม่เฒ่า
สบายดี
เลย มากองแต่เช้าเพิ่นบ่นี่นะ
โดยตกแต่เช้า
เลย
ตื่นมากันมาเลยนะ
สามโหลดเนาะ
สามลูก
พื้นนั่นเก็บอยู่แถวดินนำบ่
พูดก็ดินดู
อืม เก็บแถวดินเพิ่นพุ่นเบิดเนาะแถวนี้
พอเท่ามาเฮิรน รถนึง
อืม ซอนไปนำเนาะพื้นไม่น้อย
ตอนไป
มีแต่ไม่น้อยแล้วพื้น
ไม่น้อยทีนี้ เม็ดมันจะได้บ่คิดจอก
อากาศก็ฮ้อนฮ้อน
เม็ดมันจะได้บ่คิดจอกเลย มันได้ก็อื้อมัน ได้ โต๊ะเฮาที่ได้ทองเนื้อเฮา เนื้อมันเยอะ
ให้มันแน่นเลยเนาะค้ำไว้
บ่มันแน่อยู่ดอกกันมาเลย
ยังสิไปดินใหม่อยู่บ่แม่เฒ่า
ไปแล้ว
อืม
ไปของถือ
ไปพร้อมเฮา <laughs> สบายดีอะแม่
ไปดี
ปลาถิ่มปรับด้วยเนาะใหม่ก็ <laughs>
เดี๋ยวมันนั้นโพด
ยังแต่ พื้นใหม่น้อยหาโซนใส่เนาะแล้วก็ ไปดินใหม่ไปเลยไปดินใหม่ก็
อ่านแต่นะ
ไปหาพื้นตื่มบ่นี่นะ
อ่านต้นไม้มาตอก
อืม
หาพื้นที่ก่อน
หาแถวนั้นแหละพื้นกันได้เนาะพอได้อยู่
นี่นะคะเทนั่นแหละ
แดดก็แดดแดดมือนี้ก็ได้
ก็ได้
สองมือนี่เลยเนาะมือวานนี่กับมือนี่
สองมือ
อากาศแดด สามหลดกับซ้ำนี่แหละพื้น
ตามลูก
ที่ลื่นอยู่แล้วว่าไปอันนาโต
เออ
ลื่นอยู่ดอก เป็นยังเราตกมาแน่นบ่ไปอันนั้นนะ
โต
เราอันนั้นเห็นไหมเราก็เราคุดแล้วก็เราชกใส่แล้วก็ที่ดินถมด้วยนะ
อืม
คุดกับคุดน้อยๆนะ
จอเราเคยเห็นแล้วนั่นแล้วก็เห็นแล้วนี้
เฮ็ดอย่างนั้นกับกูลำน้ำ
เออบางเถื่อเจ้าก็ล้ำน้ำ
เห็นมีลำน้ำ
อืม
ที่ได้อยู่
บ่ไว้น้ำแดดไปนั่งเลยติ
ไวเลย
<laughs> แม่เฒ่าก็เอาผ้าแพรเคียนหัว บ่มีหมวกเนาะ อืมใส่หมวกเอ้าซะ มีหมวกก็ใส่หมวก หมักใส่แพรเนาะจ้ะเนาะ เอาแพรเคียนหัว
มา
มัด พอมันห่มนี่แหละมันแดด
ได้โกโก้
นั่นไม่เท่าไม่ช่วยได้ดอนไม้ใหญ่
เออ แบบนี้นะ
แม่เฒ่ากองพื้นมื้อนี้ตอนเช้ากองแต่เช้า สวยๆพุ่นแหละจึงได้ไปดินใหม่ เฮาก็ออกมาเติมน้ำมันแล้วก็ว่าสิมาแวะเอาเจ้าเลยยันบ่ทันเจ้าอยู่คะแนว่ามื้อนี้เจ้าบ่ได้ไปเนาะยังอยู่กองพื้นก่อน
ฉันเจ้า อืม เออแต่มันไม่พอสิสิกองพื้นสิก้อน
ไม่บ่พอก็ไปหาตืมเนาะ
อืมไม่พอไปหาแล้วแบบ
อยู่พุ่นก็ยังบ่ได้เต็มโหลดเนาะกองอยู่พุ่นก็
เนี่ย
กองอยู่ทางดินใหม่เพิ่นพุ่นแหละ พื้นก็อยากหายากแน่น้อยหนึ่งพื้นก็ได้
โอ้ยยากแล้ว มีพื้นแล้วมีพื้นเม็ดไม้
บ่ได้ตัดบ่ตัวนี้
เด้
ไปเลยบ่
กูไปซื้อแล้ว กูไปซื้อลองดู
แดดนี่ก็แห้งอีเลยเหรอ ไปหน้าเพิ่นก็ไปเอ็นเศร้าเมื่อยแล้วเนาะ
ตกเลย มันดีจ้ะทางกูทางกูเจ้านี่ละมันเป็นไง แม่นี่คือฮะ
อืม
ฮะ
เตาเมื่อกี้นี้ได้อีกจักสอบกว่าไหมเท่า
โอ้ยทางที่ห้าโชว์
อืมสิบห้า
ไม่เอาไม้น้อยตรงนี้ตัว
เอาไปดินใหม่น้ำเนาะอันเอาไปไปดัง
ไปดินไม้นะห้าโชว์ ยังทำชอบหันเอาชีไปดินไม้อยู่หัน
อืม
สามเลย
ใหม่เบิดอยู่แหละ ใหม่เบิดอยู่ที่เนาะเผาแต่ละเถื่อก็ได้ พอได้ดังได้ขายนี่แล้วกองแต่ละเถื่อ
ไปใช้ห้องน้ำบ่
ว่าชีไป ว่าชีฮุบมาได้มืออื่น
อืม
เชื่อห้องน้ำ
ฮุบเอา ฮุบไปเจอห้องน้ำเนี่ย ใจดีที่นั่นคือใคร
เก็บไม้ซ้อนก่อนบัดแล้วจังหาตืม ยังบ่ได้เต็มกองปานใด สามโหลดกะ เบิ่งจะคือสองโหลดเนาะแม่เฒ่า
ฉันก็ลูกชายก็ เอามาจะดินง่ายจ้ะ
ส่วนลายก็มีแต่ไม้อัน ไม้ดอกแล้วก็อิหยัง
อืมไม่ดิน
ก็เป็นขอนอิหยังมันนี่แหละ หาเก็บอยู่แถว ดินใหม่บ้านใหม่
ดินง่ายบ้าน
ที่บ้านใหม่แม่ตู้คำ <laughs> แดดก็ใส่หมวกเอาแม่เอ้ย <laughs>
รู้มีมาปั๊บชุกว่านี่
ฮะ
อ้าวนี่มาปั๊บชุกคือไงโยมก็ได้ โยมก็ได้ได้เออ น้อยจ้ะ
ซ้อนพื้นน้อย อ่ะ โอ้ถึงมือได้ กองแต่เช้าตอนนี้แกเวลาสิบเอ็ดโมงเลย
ที่เล็กได้บอก
แม่น เวลามันก็ไวนี่ แป๊บเดียวสิบเอ็ดสิบสองโมงเลย แม่เพิ่นมาอัน มาห่านก็แวะมาหาแม่เฒ่าก็เลย ซอยบัดนี้ เจ้าได้สะแม่ได้พื้นจักโลดเลย <laughs> เพิ่นก็ตัดผู้เดียวทางแม่ก็ได้ จักสิได้ซำใดแล้วเนาะ เฮาก็
สองรถเนี่ย
อืม
ได้จะโลดนะ
สองรถ
พื้นพอเฒ่าเพิ่นก็
พอเท่าก็
จะได้สี่ห้าโลดแล้วเนาะ
พอเท่าก็
สามสี่โลดแล้วบ่จัก
พอเท่าก็ที่กองอยู่เขา
อืม
เป็นหมดจักอยู่เอิ้นก็ได้มาไป
เพิ่นเมื่อเอาจักน้ำอยู่เด้มื้อเช้านี่ เพิ่นก็ บางเทื่อก็เอาควานได้ตัดพื้นก็ได้
เอาข้าวใหญ่ๆอะมือ
คันได้หลายโหลดก็ได้เต้าใหญ่เลยเนาะแม่เฒ่า <laughs> เพิ่นกะตั้งแต่มาเพิ่นหาก็ได้อัน กองน้อยหนึ่ง กองถ่านเพิ่น ได้สิบหาสอบขายเบิดแล้ว
ใครมีได้
ช่วงนี้ก็มีคนมาซื้อหลายอยู่
ได้อยู่ที่มีได้ทาน ไม่แท้ ได้ทานเจ้าน้อย
น้ำก็ขึ้นหลายเนาะไม่เท่า ฝนตกตลอดก็น้ำก็ขึ้นหลาย ตักขุดถ่านก็สบายอยู่ดอกลงแป๊บเดียวก็ตักเอา
อืม
แล้วก็ขึ้น แดดก็แดดแดด
แล้วเออ
แดดก็แดดอีหลีอะละอ้อ แดดก็ดีก็ดอ <laughs> จะไหนก็เป็นเพลงแล้วแดดก็ได้ อืม ถิ่มใช่เลย ชุดสำนั่นบ่ไม่เท่าอันปากจูนะหรือว่าสิต่อลงอีกนั่นนะ
พอได้พอแล้วได้
ชุดชำนี้บ่
ตอนเรื่องนี้ก็ยังมันมีเต็มล่ะ
อืม
เอาแค่นี้ก็พอ
รีบเขาอีกแล้วทั้งนั้น <laughs> จนไม่เท่าเอง อย่างลบไปลบมาอยู่
โอ้ยขาก็คือ เอาไปไม่ได้อ่ะ อืม
เอาไปอันเดียวก็ได้ ผ้าอยู่พุ่นก็มีอยู่เด้
ไปเลย
คันว่าไผสิตัดซอยก็เอาผ้าอยู่หันแหละ หาเก็บแถวนั้นก็พอได้อยู่พื้นก็ได้
เก็บแถวนั้นนะ ตัดแรกเก็บแรก
ตัดไม้หนอกไม้น้อย
ไม่น้อยนะครับ คือหลังมัน
ตัดไม้ใหญ่ก็บ่ได้แล้วดินเพิ่นพี่น้องเอ้ย แต่ขอน้ำเพิ่นตัดไม้น้อย พอได้ทาน แดดเบิดมือเลยมื้อนี้นะ
โอ้ยแบบนั้นแหละ
ยามแรงๆเพิ่นจังว่าห่ม ประมาณสามสี่โมงพู้น เด้ใกล้สิเบิดแล้ว เก็บใส่เก็บใส่ <laughs> จะหน่อยก็เบิดมีแต่ไม้น้อย จักว่าได้จักโหลดเนาะจังสิเต็ม ตอน นี้ก็สามโหลด
ได้กี่รถนึงจะติดอยู่บ่ นี่แหละ รักอยู่พอเช้าที่เอามาตื้มก็แดงมันแดง
ปืนใหญ่นี่ก็เอาขึ้นเองบ่แม่เฒ่า
ง่ายมันก็ป้าที่หน้านี่
อืมไปหน้าเอาขึ้น แค่นี้มันแดดทางกับบ่เปื้อนไปนั่นไปนี่อ่ะคือสิสบายอยู่
แม่
ตะกี้นะ <laughs> ขับรถก็ย่านแต่พาอัน ย่านแต่พารถล่มเพราะว่าทางมันเปื้อนเด้
แม่
ทางมันมื่นแล้วก็ย่านพารถล่มแหละ คันว่าแดดแบบนี้ก็แห้งแล้วบัดนี้
แม่
ทางก็แห้ง
มันคือ
น้ำก็บกและทางทางอันเขาเฮือนเฮา
มันขึ้นกันอยู่ไปได้แล้วไปมีช้อนมั่ง ยังมีปาก
อืม
โอ้ยมือโอ้ย
หาน้ำห้อน
เร็วมันฮ้อนก็บอก
โยปลาตากแดดฮ้อนเลย
มึงแต่ว่าเป็ด
น้ำขึ้นนี้แห้งหลาย แดดบ่หยุดเลยอันนี้เชอะ
ฝนตก
ได้อันนี้แล้ว
แดดก็แดดดีๆรอเนาะ พี่เศร้าเมื่อยก่อนบ่แม่เฒ่า
แค่เรา แค่เราเป็นวินเป็นเวียนฮะ นั่งลุกไปลงมา
โอ้ โอ้ย
เขาห่มก่อนก็ได้มันแดด
ขากับฮ้อนปะนี่
เมื่อยแล้วเนาะว้าว กองแต่เช้าผู้
ข้าไปเช้า
ก็ไปนาไปนาเพิ่นไปเขาห่มก่อนเลย
เรื่องเรื่อง มา
เศร้าเมื่อยก่อนมันแดด ยังน้อยเดียวก็โอ้ย แป๊บเดียวก็แล้วดอก
แล้วยังซ้ำเอา
มาจะเห็นเถอะ
ได้ชำนี่แหละพี่น้องเอ้ยแม่ตู้เพิ่นก็ได้ กองพื้นมื้อนี้ก็ได้ พี่น้องเอ้ยบัดนี้ แดดแห้งเลยแม่เฒ่าเพิ่นไปเศร้าเมื่อยก่อน ยังน้อยเดียวพื้นกะ เก็บลำใส่น้ำลังกะคือสิได้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ทางแม่เฒ่าเพิ่นไปพักผ่อนอยู่ในเฮือนผู้บัดนี้ มันแดดแห้งเนาะ หยุดก่อนก็ได้ บ่ไว้น้ำแดดเฮ็ดหยังก็ได้ แดดมันมัน แดดแห้งอะไรแล้วมันบ่ไหวแล้ว คันสิเฮ็ดจนมันแล้วก็ได้ อืม อ่า
เรายังไม่ได้ไปดอกที่ใหม่มาเลยเขาเราคน
อ้าว
ก็ทาน
บ่ได้ไปบ่
อ่าคนพักก่อน ไม่ได้ต้อง
คือว่าเราว่าสิไปอยู่ <laughs>
เอาสิไปละมือจะเด็ดล่ะ
อืม
ไม่ไปคนนั้นได้เลย มือล่ะไป
เมื่อยเลยเนาะอันกองพื้นกับบ่ได้แดดนึง
โอ้ต้องพื้นแต่เช้า
บ่ไปกับบ่ไปเฮ้ย
มึงเช้ากูยังไปแต่เช้า
อืม
มึงก็ออกมาแต่เช้าเลยมึง ไปแต่เช้า
มื้ออื่นจังไปก็ได้มื้อนี้กองพื้นเมื่อยแล้วเนาะ
กองพื้นมือล่ะบันนี้มาแล้วก็เย็บพักผ่อนแล้วบัดนี้
<laughs> เลย
จะตี ไปจันไม้อีกเดียว ตาแสดง
ไปกับเผื่อมาอีกเนาะ
อืมไปกูชุบมาว่าอีเด้
อัน มือแรงอีก
มาแรง
คันว่าเมื่อยก็บ่ไปก็ได้มื้อนี้ก็
อืมอืม
มันแดด
มันแดดเลย
แดดอีหลีเหรอ
แดดเอง
กองพื้นก็เมื่อยแล้วเนาะ
อืม พอจะใช่
<laughs> กองแต่เช้าพู อยากเข้าแล้วภาษาหรือว่ายัง
เขาขึ้นมากินได้ด้วยใช่ไหม
อืม
กินได้ก็ลงอีก
ทานเจ้าภาษาในอัน
อืม
อันอันนั้นนะ
นั่นแหละว่าคนนี้เขาเอาไปห้องน้ำเลย
เออให้ไปใส่ห้องน้ำ
แม่เขาเอาไปเฮ้ยไปเฮ้ยช้าง
อืมเอาไปให้สร้าง
อืมอันนี้ไปชื่อห้องน้ำก็ชุบเอาอีกให้
ทานหมุนมันบ่นะ
ทานมุ้นได้ดีได้
อืม
ในลำปาง อยู่ห้องน้ำสามชอบมันเสือไปเฮ้ยช้าง
อืม
อื่นพอมันไปเลยเช้ามันเฮ้ยมันแก้ไปเฮ้ย
อืม
แรงนี่กูสิฮุบเอาทานมุ้นนั่นตื้น จักชองชามชอบจักเชื่อจักชอบเนาะ
ก็ใส่ประมาณ
อีชอบจังเชื่อจักชอบ
สี่หาสอบนี่แล้ว ประมาณนี้แหล้วห้องน้ำเฮากะ
ห้องน้ำ
กันว่าเมื่อยก็มื้ออื่นจังไปพักผ่อนก่อนมื้อนี้กะ
อืม อืมคือพักผ่อนก็
<laughs>
มือจ้ะ
ก็มิดไว้สิไปเนาะแต่ก็ยาแล้ว
โอ้ โอ้ยไปแล้ว มาเขามาก็เลย โอ้ยขึ้นมาก็เลยจ้า พักผ่อน
แม่เขาก็เมื่อก่อนแล้วติ <laughs> ทาน
เมื่อก่อนเลยได้เรียน
อันนี้บ่ก็พอได้อยู่ใส่อัน
นั่นแหละหัว
ใส่ห้องน้ำนี่นะ
ของย่างก็มีลูกคนเลย
ตัวนี้ก็หมุนมันบ่
จะมุนนั่นแหละ
อืม จักสอบซะนี่นะ สามสี่สอบเนาะปกไว้เห็นผลตกใส่ อืมอันนี้ก็แม่น สามสอบที่อันนี้นะ เอาเขามาไว้อยู่ในนี่เลย ขอไก่ไม่เท่าอันนี้ อ่าพื้นพอเท่าเพิ่น จากเพิ่นได้จากโหลดเลยทางพอเท่าเพิ่นก็ได้ จากว่าสองโหลดไปจากอันนี้เนาะ พื้นเพิ่นก็ใหญ่อยู่ ในสวนแม่ตู้ก็ได้ วันนี้ทางแม่ตู้เพิ่นสิพักผ่อนเพิ่นเมื่อยแล้วเพิ่นว่า กองพื้นแต่เช้า มื้อหน้าจึงไปหาใหม่ก็ได้เพิ่นว่า บ่ได้ไปมื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยมันแดดแห้ง อ่าสบายดีเด้อ
สบายดี
สิไปไสนี่ <laughs> อืม
สิเมื่อละ อยากเขาละ เขาสาวก็ยังไปกินจนเที่ยงละ
อืม
เมื่อพี่เขาอยากเมื่อไร
เช้าเมื่อยแม่เฒ่าก็ได้
จะมือ
ไม่ถามสิเศร้าเมื่อยมัน
กองพื้นเมื่อยแล้วเพิ่นว่าบ่ไปแล้ว
ห้องคนมือให้ไปแล้วมืออื่นก็
อืม
มือจะไปแต่เช้า
มื้ออื่นจึงไปก็ได้
พักผ่อนจากอะ นอนพักผ่อนจากอะ
พักผ่อนก็
คันไปหลายกะวินหัวเป็นวินจ้ะ
อัน อันกองพื้นน่ะก็ตากแดดซ้ำเนาะ
แม่น
พักผ่อนคันว่าเมื่อยก็ได้ กองพื้น
พอ
อืม
พอถามไปซื้อของยังบ่มาอยู่จะไปไส
อืมเราบ่มีโขกใส่วะฮะ
แม่น ว่าสิไปนำเมืองลาวย่านว่าว่ะ
อืมสบายดีไปนะ
มาดี
ไป พ่อเจ้าไปนั่นบ่ไปชื่อบ้านธาตุบ่
โดย <laughs> มาแต่ตักน้ำบ่ อืม สิเมื่อแล้วทางนี้กะ
ยังสิออกมาอีกยังสิมาแก่พื้นให้ผู้เฒ่าแต่
ทางนี้ อืมสิไปหากินข้าวก่อนบ่
แม่นและสิไปเบิ่งผู้เฒ่าเลยว่าคือนานมาแท้
อืมเพิ่นก็ขับรถไถไปเนาะ
แม่น
ชื่อก็ไปแต่เช้า
เมื่อก็ได้ไหมเฒ่า
ฝนตกก็คือสิได้น้ำลายอยู่ติเนาะพอได้ใช้ ในอันนี้นะ เด้มีอยู่น้ำ
แต่บัดนี้สิเฮ็ดแหละได้ซื้อแหละ
โอ้ แดดก็แดดแห้งอะไรหรอ อ้าวพี่น้องเอ้ยจากคลิปนี้ก็ทางน้องแหล่สิขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อถ้าน้องแหล่เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆก็ขอบใจทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ความโฆษณามื้อนี้แม่เฒ่าเพิ่นก็บ่ได้ไปดินใหม่แล้วเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยกองพื้น เอาจากคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดี